มาวันนี้เราจะเป็น เอ บี ซี กันอีกแล้วนะฮะ
เดิม
เหมือนเดิมแต่บ้านเราใหญ่ขึ้น
อุ้ย ว้าว หิมะ
ใช่วันนี้หน้าหนาวแล้ว
ให้วันนี้หน้าหนาวจะวันคริสต์มาสแล้ว
ตังแปดร้อยห้าสิบ
อีกยี่สิบสองวันอีกสิบสองวัน
อืม
ไม่ใช่สิสองวัน เฉย
เงินสดไม่เอาไหนดูซื้อของดิ ห้าหมื่น
ถ้ามีเงินไม่เงินเงินไม่พอ
เงินไม่พอ ทุกอย่างแพงไปหมดเลย
ถ้าจะเก็บซื้อเงินเก็บซื้อบ้าน
มีแบบ นี่สี่แปดร้อยเนี่ย
เออ ลืม ไม่เห็น
ปืนช่วยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตุ๊กตาแก้ว
ไม่มีเสียง
อนุภาคไม่มี
ไม่มีอนุ
ใช่อนุ
ไม่มีอนุภาพ แต่แค่ดิว เรารวยดูรวย
ตุ๊กตาแก้วแค่นั้นเอง
นี่คืออะไร
ตุ๊กตาแก้วไม่รู้
อ๋อ เนี่ย เนี่ย
เปลวไฟของจักรพรรดิโอ
ว้าว ดี
้
ของมีแต่ดีแต่ของรีเจนอย่างดี
ตังเยอะจัง มาแล้วมาแล้ว
เช่นบ้าง
เข้าเกม มา หืม ทำไม ว่าอยู่ ครับผม เดี๋ยวเดิน ไปทางนู้นไปไหนอะ ภารกิจอยู่นู่นอะ เดินมาเดินมา ไปทำภารกิจครับ แยกกันเหรอ แอบไหมนะ อ้าวโดนสอยเลย กดวิ่งอ่ะ ตายเลย โหเรียนกันสามนาที ดูบ้านนะเริ่มแรกนะ ครับผม นี่ไม่มีคน ก็มีคนแล้วก็อย่างเงี้ยเป็นเต็นท์ธรรมดานี่แล้วมีตังค์ คือบ้านระดับสองแล้ว นี่บ้านระดับแรก เป็นบ้านแบบ เป็นบล็อกนะไม่มีที่นอน บ้านเกรดสองครับนี่มีที่นอนแต่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันบ้าน เป็นบ้านไม้มี texture สวยดี แจมแจม อันนี้ก็เป็นจัตุรัสกลางเมืองนะครับ square อาตินตุยเหรอ ตุยเหรอ
บอกว่า
ไหนอ่ะ ของพ่อคืออะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้เลย มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ แลกเปลี่ยนไม่ได้มีอันเดียว ต้า tower ติมีปืนเหรอ ไหนไปดูซิ โอ้ อ้าวเห็นว่าไม่ได้ ยอมรับมาที่ส่งมาเลย มันมีหลายอันเหรอปืนอ่ะ ตีได้ป่ะ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เอามาใหม่เร็วอีกสิบสิบวิเอง มายังมาแล้ว สี่สามสองหนึ่ง ไป ไปไปซ่อนตัวกันดีกว่า มันเป็นนายอำเภอด้วย วิ่งเฉย เจอตินละ ใช่ป่ะ
ถูก
<laughs> ก็วิ่ง มันก็เดินออกจากเนี่ย เดินออกจากเอ่อ ที่ทำ quest อ่ะ <laughs> รู้เลยจับออร่าได้ ไม่เห็น เห็นตินเดินแบบเดินตรงไปเลยอ่ะ ไหนนะ หยุดพร้อมกันเลย เหรอ เจอละ ลูก เหรอ <laughs> เรียบร้อย เก็บไปแล้วอีกหนึ่ง หมดยังเนี่ย ได้ อยู่ไหนอีกเนี่ย ครับ แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนนะ ไม่เห็นภารกิจขึ้นเลย อยู่ไหนนะ นี่มีภารกิจขึ้น ไม่มีภารกิจขึ้นเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ มีปะเนี่ย มีใครอยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไม่มีใครอยู่ เหรอ โอ้ โอเค ยิงได้สอง สองร้อยห้าสิบ เอาไปลองเล่นกันดูครับ เกมนี้สนุกมาก ไม่เบื่อกันเลยทีเดียว